สวัสดีครับ วันนี้พาน้อง Tammy กับทิมเมอร์มาเล่นเครื่องเล่นที่โลตัสมาดูด้วยกันนะครับว่าน้อง Tammy ทิมเมอร์จะนั่งได้หรือเปล่า เมื่อก่อนน้อง Tammy จะกลัวมากและไม่กล้านั่งคนเดียวแต่ตอนนี้น้อง
นั่งอยู่กับลูกด้วย
Tammy โตแล้ว น้อง Tammy สามารถที่จะนั่งเล่นม้าหมุนได้ แต่ดูน้องทิมเมอร์สิครับ น้องทิมเมอร์ไม่กล้านั่งเลย สุดท้ายแม่ก็ต้องเอาน้องทิมเมอร์ลงมา น้องทิมเมอร์ก็อยากนั่งนะ แต่ว่ากลัว น้อง Tammy นั่งได้สบายเลย
โบกมือด้วยเจ๊โบกมือ เมื่อก่อนเจ๊กลัวนะเนี่ย เจ๊ หมาหมดแรงแล้วมั้ง เอาเลยอีก5 บาท E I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  O ร้องเพลงสิ
ส่วนน้องทิมเมอร์ก็เดินไปเดินมา
แม่จับไว้
เห็นเจเจเล่นก็อยากจะเล่นบ้าง แม่เลยพาอุ้มขึ้น แต่น้องทิมเมอร์ก็กลัวอีกก็เลยไม่ได้เล่นเลย
น้ำมันหมดแล้ว เล่นอะไรต่ออ่ะ
พอหมดรอบแล้วน้อง Tammy ก็ขึ้นไปเล่นบนเครื่องบิน
โจเล่นอะไร
อ๋อ มันเป็นเฮลิคอปเตอร์
ดูเจ๊สิ เจ๊เล่นแบบไม่ต้องหยอดตังค์อะ
น้อง Tammy อยากเล่นเฮลิคอปเตอร์มาก เลยจะขอตังค์แม่ไปหยอดเหรียญ ดูสิว่าแม่จะให้ตังค์กับ Tammy ไปหยอดเหรียญหรือเปล่า
เจ๊เดี๋ยวเขาพังลูก ไม่มี
เราไปดูที่น้องทิมเมอร์กันบ้างนะครับ น้องทิมเมอร์กำลังขับรถเลย โอ้ขับอย่างมันเลยดูสิ น้องทิมเมอร์ชอบขับรถมากเลย ดูหมุนพวงมาลัยคล่องมากๆ
ขับมันไหม ไม่ขับมันไหม ฮะ มันไหม โอ้ภาพใหญ่เลยดูสิ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โบกมือหน่อยครับ ไปเล่นอะไรต่อล่ะ อ๋อขับรถตรงนี้เหรอ โอ้โหขับเก่งจังเลยอ่ะ ทำไมทิมเมอร์ขับรถเก่งจังเลยอ่ะ แปว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปต่อไปของน้องทิมเมอร์กับน้อง Tammy ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ